ชุดโคมไฟ LED บนเพดานแบบกลมนะ เป็นชุดไฟ LED ชุดแบบชั่วโมงการใช้งาน เป็นหมื่นชั่วโมงนะ ตอนนี้ตามบ้านเขาใช้แบบนี้หมดนะฮะนะ ก็ประหยัดไฟด้วยครับนะ ค่าไฟก็ใช้จ่ายก็ ลดนะฮะลดค่าใช้จ่ายการจ่ายไฟอ่ะนะ ก็เป็น LED นะ ประหยัด ก็นามาติดตั้งเองนะติดตั้งง่ายครับมันจะมี แม่เหล็ก3จุดนะแล้วก็ถอดของเก่าออกก่อนนะ เราจะมีแผ่นวงกลมแผ่นเหล็กไหม ก็ชุดโคมไฟ LED ไปแปะ เสร็จก็เสียบไฟ มันมีไฟอยู่นะ ไฟสายไฟอ่ะเสียบข้างละเส้น เสร็จละนะ ก่อนติดตั้งก็ตัดไฟก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะแม่บ้านพ่อบ้านทำได้ครับสะดวก ยิ่งผู้หญิงก็ทำได้หมดฮะ ติดตั้งง่ายครับสนใจก็ลิงก์ Shopee นะ ขอบคุณครับ